นะครับถูกพระยูกับนี่ครับ
ครับชื่อกัปตันทีมศิษย์ชายแดนหรือว่านายกสร้อยลำพูนเวียง
วันนี้เจอขุนศึกเคยชกกันยัง
ยังครับ
แม่เมื่อเช้านี่มันยาวนะ
ครับ
ยาวกว่าเราหลายเซนไม่คิดว่า
ไม่รู้ครับ
ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า 3-4 เซนได้มีแน่นอนนะ
ครับ ครับ
เขาเป็นมวยยังไงรู้ไหม
ก็มวยฝีมือครับ
ดูคลิปมาแล้ว
ครับ
พ่อแก้เกมมาอย่างนี้แล้ววันนี้นะเราซ้อมอยู่ที่เหนือเหมือนเดิม
ครับผม ครับ
กี่วันรอบนี้
3 เกือบ 4 อาทิตย์ครับ
เสียที่112นี่ชกมากี่ไฟแล้วนี่
2 ครั้งครับ
โอวันโตคืนนะโหลดวันนี้ไม่ได้110ยังไม่ได้แล้วมั้ง
ครับ ก็ได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่นะไอ้นี่มันเหมือนยังปล่อยเวทขึ้นมาชกใช่ไหม
ครับ นิดหนึ่งนิดเดียว
นิดนิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาก็ไม่ต้องคุมมากกันดิ
ครับ
อ้าวเราสูงเท่าไหร่
169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
53 กับ 54ครับ 15 ย่าง 16ครับ
ผลงานเรา3ไฟเป็นไงบ้างอะ
ชนะศิลธรรมชนะปอมเพชรแล้วก็แพ้นิโรธครับ
ร้อยเท่าไหร่110 111ประมาณนี้
ครับ
ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
110ครับ
ก็วันนี้ 112มันใหญ่ไปไม่รู้ว่ายังไง
ครับ ไม่ครับ
ไม่มีปัญหานะ
ครับ
เอาละลูกหลานจังหวัด
สกลนครครับ
อ้าวฝากคนสกลนครหน่อยทูพยู
ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยครับทำเต็มที่ครับ
โอเคขอให้โชคดีครับผมนี่ครับเนื้อตัวครับกัปตันทีม แนะนำตัว
ขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับผม
ชกไว้ล่าสุดเดือนไหนได้
ก็ปีที่แล้วครับ มีนาปีที่แล้วครับ
ก็ตั้งแต่โควิดนี่หายยาวไปเลยเบ็ดเสร็จกี่เดือนนะ
ใช่ครับผม ประมาณปีกว่าปี3 เดือนปี4 เดือนครับ
แล้วไปอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหน
สุรินทร์ครับผม
ไปทำอะไรถูกทำสวน
ทำงานครับ
ช่วยพ่อช่วยแม่อะไรอย่างงี้หรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ติดสาวนะ
ไม่ครับภาระเยอะครับที่บ้าน
แต่เลยแต่แล้วยังไงกลับมาใหม่
<laughs> ก็อยากชกครับ ก็กะว่าจะไม่ได้เลิกไปเลยครับกะว่าแค่อยากพักร่างกายครับ ก็เลย มาพัก
ท้อมั่งอะไรมั่งปัญหามั่งตอนนี้กลับมาตั้งสติใหม่
ใช่มีปัญหาเยอะ กลับมารอบนี้ก็ตั้งใจจริงๆแล้ว
ก็ซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีนะ
ครับผม
ก็ตั้งใจใหม่ว่ากันใหม่แล้วพิกัดเท่าไหร่วันนี้
112ครับ
ไปไงเหยียบตาชั่ง
ก็เกินไป0.8ครับ
สบายสบายแต่เราเห็นว่าเราก็ทำร่างกายมาตลอดนี่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
ไม่มีปัญหาเรื่องร่างกายวันนี้
ไม่มีปัญหาครับ
หายแต่ยังไม่ได้ไปหายใจที่ไหนแต่ว่าซ้อมมาเรื่อยๆนะ
ซ้อมตลอดครับ
เราเป็นมวยประเภท
เข่าครับ
เข่ากัปตันทีมล่ะ
ฝีมือครับ
ก็เราน่าจะได้ยาวกว่านะ
ครับผม
ยาวกว่าเราน่าจะถึงตัวกว่า
ครับ
นะน้ำเราสูง
172ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
55ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้21ครับผม
ล่าสุดเราชกไว้นะชกใครนะ
สิงห์เพชรเด็ดสิงห์ใต้ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
แพ้โอ้โหยาวไปแพ้เพชรได้ไงเนี่ยจริงๆได้ต้องชนะเพชรตัวเตี้ยนะแต่วันนี้ไม่เป็นไร
ครับ
ลบล้างเรื่องเก่าๆหมดเริ่มกันใหม่คิดว่าวันนี้จะแจ้งเกิดได้ไหม
ครับ ใช่เกิดแน่นอน
แจ้งเกิดนะเจ้าของนี่ชกลูกพี่นะนี่ศึกลูกพี่นี่ เอาลูกหลานจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
เอาฝากคนสุรินทร์หน่อยคุณศึก
ครับฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ผมนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับแจ้งเกิดครับ
เอาใจช่วยครับผมสวัสดีครับ
ครับ